สมเด็จพระราชาคณะ รองสมเด็จพระราชาคณะ พระเถระพระสังฆาธิการและพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีฉลองอายุวัฒนมงคลครบ 72 ปี พระพรหมดิลกกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เจ้าวาดวัดสามพระยา การนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทน ถวายพระไตรน้ำสงฆ์พระราชทานในพิธีณ วัดสามพระยาเขตพระนครกรุงเทพมหานคร เนื่องในวาระโอกาสอายุวัฒนมงคลครบ 72 ปี พระพรหมดิลก กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เจ้าวาดวัดสามพระยา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระเมตตาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายชูชาติฉุยกรมเป็นผู้แทนอัญเชิญพระไตรพระราชทาน น้ำสงฆ์พระราชทาน และเครื่องราชสักการะ ถวายพระพรหมดิลกในพิธีฉลองอายุวัฒนมงคล ณ วัดสามพระยาเขตพระนครกรุงเทพมหานคร พระพรหมดิลกมีนามเดิมว่าเอื้อนนามสกุลกลิ่นสาลี เกิดเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2488 ณ บ้านเลขที่ 116 หมู่ที่ 6 ตำบลนครหลวง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อุปสมบทเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2510 ณ วัดมหาพล ตำบลนครหลวง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีเจ้าอธิการพัฒติสาสุวรรณโน วัดปรีดาราม ตำบลแม่ลา อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระอุปัชฌาย์ วิทยาฐานะเปรียญธรรม 9 ประโยค จบปริญญาโทสาขาบาลีและการศึกษาทางพระพุทธศาสนา จากมหาวิทยาลัยพาราณสีประเทศอินเดีย จบปริญญาเอกสาขาบาลีและการศึกษาทางพระพุทธศาสนา ที่มหาวิทยาลัยพาราณสีประเทศอินเดีย และพุทธศักราช 2553 รับพระราชทานสถาปนาสมณศักดิ์เป็นรองสมเด็จพระราชาคณะ ในราชทินนามที่พระพรหมดิลก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดสามพระยา เจ้าคณะกรุงเทพมหานคร และกรรมการมหาเถรสมาคม
วัดสังเวชวิทยาราม ชาติภูมิสมเด็จพระพุทธชิน